สวัสดีค่ะท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง วันนี้เป็นมงคลที่ สิบสอง การสงเคราะห์บุตร จากมงคลชีวิต สามสิบแปด ประการค่ะ มงคลที่ สิบสอง การสงเคราะห์บุตร เมื่อโตเป็นผู้ใหญ่มีการงานและฐานะมั่นคง ได้คู่ครองที่เหมาะสม คนเราก็ต่างคาดหวังว่าจะมีลูกไว้เป็นที่พึ่งพิงในยามแก่เฒ่า ส่วนพ่อแม่ที่มีกิจการ ก็ย่อมคาดหวังว่าลูกจะมาสืบทอดกิจการนั้นให้ก้าวหน้าต่อไป แต่การจะมีลูกที่ดีได้ พ่อแม่จะต้องดูแลและชี้นำลูกไปในทางที่ถูกต้อง คอยกันลูกออกจากทางชั่ว เช่นเดียวกับเศรษฐีผู้เป็นบิดาของกาละ ที่พยายามหาอุบายให้ลูกรู้ซึ้งในรสพระธรรม พ่อแม่จะสงเคราะห์บุตรได้อย่างไรบ้าง หนึ่ง เลี้ยงดูเอาใจใส่ให้ดีที่สุดตามกำลังของตน สอง เลือกคนดีให้ลูกคบหรือพาไปหาบัณฑิต สาม รู้จักอบรมสั่งสอนและทำโทษเมื่อลูกทำผิด สี่ ให้การศึกษาที่ดี ห้า ช่วยเลือกคู่ครองที่ดีให้ สิ่งสำคัญที่พ่อแม่มักลืมคือ ต้องเป็นต้นแบบที่ดีให้ลูก เพราะต่อให้พร่ำสอนว่าเหล้าไม่ดี แต่ถ้าพ่อแม่ยังดื่มเหล้า ลูกก็ไม่มีทางเชื่อฟัง สงเคราะห์ลูกทางธรรม อย่าลืมสงเคราะห์ลูกทางธรรมบ้าง เช่น ชวนลูกสวดมนต์ ไหว้พระ ทำบุญ ทำกุศล รักษาศีล และฟังธรรม สำหรับมงคลที่ สิบสอง การสงเคราะห์บุตร ฝากข้อมูลไว้เพียงแค่นี้ ขอบคุณหนังสือมงคลชีวิต สามสิบแปด ประการ โดยดอกเตอร์พระมหาบวรวิทย์ รัตนโชโต มงคลที่ สิบสาม ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ